จุ๋ย วรัทยาทำหน้าที่ศรีภรรยาแม้ท้องใกล้คลอด เรียกได้ว่าเป็นอีกโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆ สำหรับคู่ของจุ๋ย วรัทยากับสามีหนุ่มพุฒพุฒิชัย ซึ่งก่อนหน้านี้ว่าหวานแล้วนะคะ แต่ยิ่งพอรู้ว่ากำลังจะมีลูกน้อยมาคอยเติมเต็ม ให้ครอบครัวได้สมบูรณ์ ก็ดูเหมือนว่าความหวานที่มีก็จะยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ล่าสุดดีเจพุฒก็ได้เผยคลิป เมื่อเจ้าตัวบ่นว่าหิว ทางด้านภรรยาก็รีบมาทำกับข้าวให้ทันที โดยเลือกเป็นเมนูสุดโปรด อย่างผัดพริกแกง ที่พอแฟนๆได้เห็นแล้วต้องแอบกลืนน้ำลาย ในความน่ากินกันเป็นแถวค่ะ งานนี้ดีเจพุฒยังได้เขียนแคปชั่นไว้อีกว่า อุ้ย อร่อยสุดๆ ผัดพริกแกงหมูสันในนุ่มๆ ขอบคุณนะแม่นะซึ่งจุ๋ย วรัทยาก็ได้ออกมาตอบกลับว่า คุณพ่อชอบมาถ่ายแบบไม่ให้ตั้งตัวตลอด ให้โอกาสแม่ได้มัดผมใหม่บ้าง เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะใกล้คลอด แต่ความหวานก็ไม่ลดลงเลยนะคะสำหรับคู่นี้